สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ 8 ธันวาคม 2563 นะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกับคำนางในช่องคำนาง Story ในรายการเกษตรพอเพียงสาวคำนางนะคะ วันนี้คำนางกะสิบ่มีหยังหลายดอกนะคะ สิพามาเบิ่งขอบสระของน้าพ่อคำนางนะคะ นี่ค่ะ อันที่เห็นอยู่นี่นะคะ จะเป็นขอบสระเด้อ นี่นะคะ มาเฮามาเริ่มตรงนี้เลย ตรงนี้ก็คือ อันนี้แก้วมังกรนะคะ ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ แก้วมังกรจะปลูกไว้แบบนี้นะคะ พอในเมื่อถึงเวลาที่เครือมันจินั่นแล้ว เฮาก็สิต้องหาหม่องพักพิงให้มันนะคะ โดยการไปเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เฮ็ดแบบนี้เนาะ ค่ะ ทีนี้เฮาก็จะไปเบิ่งขอบสระฝั่งนี้ก่อน มีหยังแหน่ ก็จะมีต้น นี่ต้นไม้ ต้นไม้ยืนต้น งาม เรียงกันรวยซวยเลยนะคะ แล้วก็มีแก้วมังกร มีกล้วย มี โอ้ย อันนี้ก็สิตายบ่ตาย อันนี้เขาเรียกว่า ต้นผักโขมนะ <laughs> ผักโขมมาสั่น ต้นมะรุมนะคะ ต้นบักมะรุมนะ จะยอดรอดบ่บุนี่ <laughs> บ่มีใบละนะ แล้วก็นี่คือที่คำนางใส่ปุ๋ยไปเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกไป ใส่ฝุ่นนั่นแหละ ค่ะ งา นี่กล้วย กล้วยนี่ที่มันเหลือซ้ำนี่เพราะว่าปีบางยานนี้เนาะ มันแล้ง ปีก่อนหน้านี้นะมันแล้ง มันแล้งหลายตายเบิดค่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้กินหมากปานใดนะคะ นี่ค่ะ แต่สิมีกล้วยพอให้ได้กินอยู่เนาะ มันแย้มเนี่ยนะคะ กล้วย มีกล้วยแฝดด้วย กล้วยแฝดด้วย เด้อ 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 มีกล้วยแฝดนะคะทุกคน ต้นไม่ใหญ่นะ เพราะว่ามันแล้งเนาะ บางอย่างหนึ่งค่ะ ก็สิแก้วมังกรเลี้ยงจะสุดพุ้นละ สุดหัวพุ้นละนะคะ มีบักพร้าว พร้าวก็ปลูกได้หลายปีแล้วยังไม่ได้กินหมาก บักกล้วยอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ กล้วย มีต้นกล้วย มีแก้วมังกรนะคะ ที่กินได้ แล้วก็มีต้นหมากลิ้นไหม้ ลิ้นไหม้เนาะ มีน้อยๆ จริงๆ ต้นใหญ่แหละ แต่ว่าฟันมันถิ่มมันบ่เป็น ฟันมันถิ่มมันก็เกิดต่อขึ้นมา มันบ่เป็นหมากข้อเลยแล้วฟันถิ่ม มานี่กล้วยค่ะ มีกล้วย กล้วยตัวนี้เพิ่งออกเด้อ ยังบ่สุดปีนะคะ สุดหรือยัง ยังไม่สุด ยังไม่สุดปีนะคะ มีเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน เออนะ เออนะ นะคะ อันนี้กล้วยยังบ่สุดปีเด้อ กำลังออกลูก ในน้ำมีปลานะคะ ว่ายน้ำบุ๋งหลิงบุ๋งหลิงอยู่นะคะ ปลาเล็กปลาน้อย ปลาซิวปลาสร้อย มาค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามันเป็นเครือเอาเทแบบนี้นะ พ่อเราเฮ็ดไว้นะคะ โซนทางนั้น โซนแก้วมังกร โซนทางพุ้นนะคะ ยังไม่ได้กินหมากนะคะ ได้กินหมากคือโซนทางพี้ค่ะ นี่ โซนทางพี้ แต่ว่าบ่ได้กินหลาย เพราะว่าเราบ่ค่อยได้มาใส่ใจมันมากมายนะคะ ที่มีต้นมะเขือ เขือแข้งมันนี่ แข้ง ดอกไม้แม่เรามาหว่านไว้นะคะ ดอกไม้มาหว่านไว้เอาพันธุ์เอาเบี้ยมัน แล้วก็มีต้นมะม่วงสามฤดูใช่แล้วว่ะ ต้นมะฮุ่งเนาะ นี่ค่ะ ต้นพริกว้าวๆ พริกแล้งน้ำ เผ็ดกระเดือได้นี่ พริกแล้งน้ำนี่โคตรเผ็ดเลยได้นี่ เอาน้ำมาหดเพิ่นเหี่ยวแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ โอ้ยเนาะ สามีลูกไปกิน นี่ค่ะ แต่พวกนี้แก้วมังกรจะได้กินหมากแล้วแหละ กินแล้วไปหลายรอบแล้วนะคะ ก็มีกล้วย มีต้นบักม่วงนะคะ มีต้นบักฮุ่ง ฮุ่งก็ปลูกไว้ นี่ค่ะ ต้นบักฮุ่ง ริมนั่นประมาณสามต้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีกล้วยพร้อมนะค่ะ ก็ให้ทุกคนดูประมาณนี้นะคะ มีต้นมะขามพร้อมนะ ต้นมะขามมีหมากเลยเด้ ต้นไม้นะคะ ปลูกไว้หลายอย่าง บางอย่างก็ยังไม่ได้กินหมาก บางอย่างก็ได้กินแล้วนะคะ โอเค นี่ค่ะ ต้นไม้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวคำนางเด้อค่ะ ในช่องคำนาง Story กับรายการเกษตรพอเพียงเด้อจ้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ